สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 19 พฤษภาคม 2020 กลับมาพบกับ Morning Routine Podcast กันอีกครั้งนะครับ ผมเอ็มเพิ่มศักดิ์จากมงคลชัย จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังว่าตลาดการเงินทั่วโลกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้าง มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่ามีอะไรเกิดขึ้นเยอะอยู่พอสมควร นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ เมื่อวานเนี่ยในช่วงเช้านะครับตามเวลาของประเทศไทยนะครับ ตัวประธาน Fed นะครับคุณเจอโรมพาวเวลเนี่ย ได้ไปออกรายการ60 Minutes ของช่อง CBS ในสหรัฐนะครับ โดยคำให้สัมภาษณ์ของตัวประธาน Fed เนี่ยออกมาในเชิงบวกค่อนข้างมากนะครับ มันเลยทำให้ พวกตลาดหุ้นเนี่ย ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันตั้งแต่แบบช่วงตลาดเอเชียตลาดเอเชียบวกยุโรปก็บวกแรงนะครับจนมาตอนกลางคืนตลาดหุ้นสหรัฐก็บวกแรงนะฮะ แต่ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมันได้ปัจจัย2ปัจจัยเลยนะครับคือทั้งจากตัวคำให้สัมภาษณ์ของประธาน Fed แล้วก็ตัวเรื่องข่าวของการพัฒนาวัคซีนของบริษัทโมเดอร์นานะครับที่ออกมาเป็นบวกนะฮะเดี๋ยวผมจะเล่ารายละเอียดให้ฟังอีกทีนะครับว่าวัคซีนเป็นอย่างไร กลับมาที่ประธาน Fed นะครับ ประธาน Fed เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ประมาณว่าเขาเชื่อว่าจากนี้ไปเนี่ยอัตราการว่างงานของสหรัฐเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่อาจจะสูงถึงระดับ 20-30% นะครับปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 14.7% คือพูดง่ายๆคือเขามองอัพไซด์ของเรื่องการว่างงานเนี่ยอาจจะมากกว่านี้ได้ประมาณเท่าตัวเลยทีเดียวนะฮะ แต่เขาก็พูดนะครับว่าเขาเชื่อว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันจะไม่เข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำนะครับเหมือนช่วงในยุคของปี 1930 นะฮะ เหตุผลของเขาเนี่ยมันมาจากตรงที่ว่าเขาบอกว่าทั่วโลกเนี่ย เรามีรัฐบาลและธนาคารกลางนะที่ตอบสนองกับเรื่องการแพร่ระบาดนะครับ ด้วยพละกำลังที่มากพอนะครับแล้วก็ด้วยเวลาที่ทันท่วงที นะฮะ ผลกระทบของการแพร่ระบาดเนี่ยมันส่งผลให้เศรษฐกิจเนี่ยเกิดการชะลอตัวที่ค่อนข้างรุนแรงมาก แต่ว่าผลกระทบของมันเนี่ย มันจะสั้นกว่าที่เคยเกิดขึ้นในยุค 1930 นะครับ ตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้คาดเดาว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ย มันจะออกมาเป็นในรูปแบบไหนนะครับ จะเป็น V shape หรือ U shape อันนี้ก็ไม่สามารถทราบได้นะฮะแต่เชื่อว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ย จะกลับไปอยู่ในจุดที่ก่อนจะเกิดการแพร่ระบาดได้นะครับเขาเชื่อเลยนะครับว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ย จะกลับไปอยู่ในจุดที่เคยอยู่เมื่อตอนเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็จะดีกว่านั้นด้วยนะฮะ ด้วยคำสัมภาษณ์อันนี้เนี่ยมันเลยส่งผลให้ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยปรับตัวขึ้นกันดีมากเลยนะครับช่วงที่ตลาดหุ้นไทยเปิดทำการเนี่ยตอนนั้นเนี่ยดาวโจนส์ฟิวเจอร์ก็บวกกันไป300กว่าจุดละนะครับ ประเด็นถัดมานะครับเมื่อวานเนี่ยสภาพัฒน์นะครับมีการเปิดเผยตัวเลข GDP ของประเทศไทย ในไตรมาสที่1นะครับปรากฏว่าหดตัวเพียง 1.8% เท่านั้นนะครับติดลบไป 1.8% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะฮะหดตัวน้อยกว่าที่ตลาดคาดไว้ค่อนข้างมากนะครับตลาดเนี่ยคาดไว้ว่าจะติดลบถึง 4% เลยทีเดียวนะครับแต่เขาก็มีการปรับประมาณการ GDP ทั้งปีของปี 63 นะครับโดยคาดว่าจะเป็นหดตัวประมาณสัก -6 ถึง -5% นะครับจากเดิมที่คาดว่าจะขยายตัวบวก 1.5 ถึงบวก 0.25% นะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ได้มีการปรับเป้าประมาณตัวเงินเฟ้อด้วยนะครับ เป็นหดตัวลบ 1.5 ถึงลบ 0.5% นะครับจากเดิมที่คาดว่าจะขยายตัว 0.4 ถึงบวก 1.4% นะครับ จากนี้ไปนะครับเราเชื่อว่าในช่วงไตรมาส 2 นี้เนี่ย น่าจะเป็นจุดต่ำสุดของการเติบโตของ GDP ของประเทศไทยละมันมีโอกาสที่จะติดลบในระดับแบบตัวเลข2หลักเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเรามีการล็อกดาวน์ประเทศมีแบบกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยมันหายไปเยอะมากนะครับและการท่องเที่ยวอะไรต่างๆหายไปเยอะจริงๆนะครับแต่เชื่อว่าในครึ่งปีหลังเนี่ยกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยจะกลับมาได้นะครับ และในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่20นะฮะจะมีการประชุมกนง.นะครับมันก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับที่จะมีการลดดอกเบี้ยลงมาที่ระดับประมาณสัก 0.5% นะฮะจากเดิมเนี่ยอยู่ที่ 0.75 นะครับมันมีความเป็นไปได้ที่จะปรับตัวลดลงมาที่ระดับ 0.5% ซึ่งเป็นระดับต่ำที่สุดนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับเมื่อคืนตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยบวกแบบดีมากเลยนะครับโดยเฉพาะดัชนีดาวโจนส์ เนี่ยบวกไป900กว่าจุดเลยทีเดียวนะฮะพวกหุ้นที่แบบเคย laggard ตลาดมาหรืออะไรมาเนี่ยที่แบบปรับตัวเพิ่มขึ้นช้ากว่าตลาดนะครับอย่างพวกหุ้นสถาบันการเงินขนาดใหญ่หุ้นน้ำมันแล้วก็พวกหุ้นที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันค่อนข้างแรงมากเลยทีเดียว นะครับปัจจัยหลักที่ทำให้ดัชนีหุ้นเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีเนี่ย มันมาจาก2ปัจจัยนะครับปัจจัยแรกก็คือจากการสัมภาษณ์ในเชิงบวกมากๆของประธาน Fed ที่ผมได้เรียนไปในตอนต้นนะครับ ปัจจัยที่2เนี่ยก็คือความคืบหน้าของการพัฒนาวัคซีนของบริษัทโมเดอร์นาเมื่อคืนเนี่ยหุ้นโมเดอร์นาเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นดีมากเลยบวกขึ้นมาประมาณ 20% นะครับ โดยผลการทดลองวัคซีนนะครับในระยะที่1เนี่ยในตัวของผู้รับการทดลองนะครับปรากฏว่า คนที่ได้รับวัคซีนของโมเดอร์นาเนี่ยในร่างกายเนี่ยจะมีแอนติบอดีนะครับในระดับที่ใกล้เคียงหรือมากกว่า คนที่แบบเคยติดโควิด -19 และหายนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นข่าวด้านบวกต่อ เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยค่อนข้างมากนะครับเพราะตัวประธาน Fed เนี่ยที่เขาให้สัมภาษณ์นะครับเขาก็บอกไว้เหมือนกันว่า ตลาดหุ้นเขาเรียกว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันจะฟื้นตัวได้กลับมาที่เดิมได้นะครับแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขอยู่เงื่อนไขหนึ่งที่สำคัญนะครับคือจะต้องมีวัคซีนที่มีประสิทธิภาพออกมาด้วย นะฮะ ตอนนี้เราก็เข้าใกล้คำว่าวัคซีนที่มีประสิทธิภาพเข้ามาทีละก้าวทีละก้าวนะครับเชื่อว่าวัคซีนที่สามารถ ป้องกันแล้วก็รักษาตัวโควิด -19 ได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย น่าจะออกมาได้ภายในปีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าจะออกมาช่วงไหนนะครับ เมื่อคืนนี้ราคาน้ำมันดิบ WTI เนี่ยก็ฟื้นตัวมาได้ที่ระดับแบบ32เหรียญเลยทีเดียวนะครับ ก็พวกหุ้นน้ำมันหุ้นอะไรก็ปรับตัวกันได้ดีเลยทีเดียวนะครับ พวกหุ้นเทคโนโลยีเมื่อคืนก็ไม่ได้ปรับขึ้นอะไรเยอะนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้ปรับขึ้นมาเยอะละบวกกันเล็กน้อยนะครับ น้อยกว่า 1% หรือประมาณสัก 1% ปลายๆเท่านั้นเองนะครับมีบางบริษัทมาได้ระดับประมาณ 2% บ้างนะฮะอย่าง Apple เนี่ยก็บวกขึ้นมา 2.4% ปัจจุบันนะครับตอนนี้ NASDAQ 100นะครับผลตอบแทนในปี 2020 เนี่ย บวกขึ้นมาเกือบ 7% แล้วนะฮะ 6.9% ตอนนี้ดัชนีเนี่ยอยู่ห่างจากจุดสูงสุดที่เคยทำไว้นะครับอยู่แค่ประมาณสัก600จุดเท่านั้นเองนะครับไม่เยอะแล้วนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าไม่เยอะแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่า อีกไม่นานนี้ดัชนี NASDAQ 100จะทำจุดสูงสุดใหม่ได้หรือเปล่านะครับ มาที่ตลาดหุ้นเอเชียกันบ้างนะครับตลาดหุ้นเอเชียเนี่ยเมื่อวานส่วนใหญ่ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้นะครับแต่ว่าไม่ได้ขึ้นแรงมากนะครับเดี๋ยวเริ่มที่ตลาดหุ้นจีนก่อนละกันตลาดหุ้นจีนเนี่ยมันมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจตรงที่ว่า ภาพรวมดัชนีนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้น แต่ว่าหุ้นในกลุ่มผู้ผลิตสินค้าเทคโนโลยีเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับแล้วก็ลดลงค่อนข้างแรงด้วย ปัจจัยหลักเนี่ยมันมาจากความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยที่มันเริ่มแบบคุกรุ่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ทางสหรัฐเนี่ยก็มีนโยบายก็ได้ออกประกาศนะครับว่าจะแบนหัวเว่ยเพิ่มขึ้นมาอีก1ปีนะฮะเป็นแบนถึงประมาณช่วงกลางปี 2021 มันก็เลยส่งผลให้พวกหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยปรับตัวลดลงกันค่อนข้างแรงนะครับไม่ใช่แค่ในจีนนะครับ พวกหุ้นผลิตสินค้าเทคโนโลยีในฮ่องกงนะฮะก็ปรับตัวลดลงแรงด้วยเช่นกันจากเหตุผลเดียวกัน ที่ฮ่องกงนะครับมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจตรงที่ว่า ตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงนะครับได้มีการคลายกฎระเบียบบางอย่าง ที่จะทำให้หุ้นเทคโนโลยีอย่างพวกอาลีบาบานะครับเสี่ยวมี่นะครับแล้วก็เหมตวนเตี้ยนผิงนะครับที่ทำธุรกิจส่งอาหารเนี่ย เอาเข้ามาคำนวณในดัชนีหังเส็งได้นะครับโดยคาดว่าหุ้น3ตัวนี้เนี่ยจะเข้ามาอยู่ในดัชนีประมาณช่วงสักเดือนสิงหาคมปีนี้นะครับ ข้อดีคืออะไรข้อดีคือมันจะทำให้ดัชนีหังเส็งเนี่ยดูมีความเป็น New Economy มากขึ้นนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยดัชนีหังเส็งเนี่ยมันถูกแบบ โดมิเนตด้วยพวกหุ้นสถาบันการเงินเยอะไปหน่อยนะฮะในดัชนีนี่มีหุ้นสถาบันการเงินประมาณสักครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว นะฮะถ้ามีพวกหุ้นเทคโนโลยีเข้ามามากขึ้นเนี่ยมันก็จะดูแบบทันสมัยมากขึ้นนะครับ มาที่ตลาดหุ้นญี่ปุ่นกันบ้างนะครับเมื่อวานเนี่ยมีการประกาศตัวเลข GDP ของญี่ปุ่นเช่นกันแต่ว่า ก็เหมือนคล้ายๆไทยนะฮะโดยหดตัวเหมือนกันนะครับแต่หดตัวน้อยกว่าที่ตลาดคาด GDP ไตรมาส 1นะครับ หดตัวลบ 0.9% เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านะครับดีกว่าที่ตลาดคาดไว้เล็กน้อยนะครับตลาดคาดไว้เนี่ยว่าจะหดตัวประมาณสักลบ 1.1% ปัจจัยหลักที่ทำให้หดตัวน้อยกว่าที่คาดเนี่ยมันมาจากการบริโภคภาคครัวเรือนนะครับก็การใช้จ่ายภาคธุรกิจนะครับที่หดตัวน้อยกว่าที่ตลาดคาดไว้ นะฮะ มาที่ตลาดหุ้นอินเดียเมื่อวานนี้เอเชียนี่มีความเคลื่อนไหวหลายตลาดเลย อินเดียเมื่อวานปรับตัวลดลงแรงมากนะครับลบไป 3.4% เป็นดัชนีเดียวที่แบบลบแรงมากๆเลยนะครับสวนทางกับตลาดหุ้นส่วนใหญ่ในภูมิภาคและในโลกนะที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ค่อนข้างดี ปัจจัยหลักนะครับที่ทำให้ตลาดหุ้นอินเดียปรับตัวลดลงเนี่ยมันมาจากความผิดหวังในเรื่องนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ นะฮะโดยงบสำหรับกระตุ้นภาคบริโภคนะครับที่มันจะส่งผลต่อเศรษฐกิจได้ค่อนข้างเร็วเนี่ยมันมีน้อยเกินไป โดยงบตรงนี้เนี่ยไปลงแบบต่ำกว่า 1% ของ GDP อีกนะฮะตลาดเลยค่อนข้างผิดหวังอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในอินเดีย ที่มันยังไม่ดีเลยนะครับ ปัจจุบันนะครับจำนวนตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่ต่อวันของอินเดียเนี่ยมันยังพุ่งขึ้นต่อเนื่องนะครับแล้วก็เหนือเส้นค่าเฉลี่ย7วันมาอย่างต่อเนื่องเลยยังแบบแทบไม่มีวันไหนเลยที่มันหดตัวกว่าต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย7วัน มีน้อยมากนะครับ ด้วยสถานการณ์ต่างๆเลยทำให้ตลาดหุ้นอินเดียเนี่ยปรับตัวลดลงแรง มาที่ตลาดหุ้นยุโรปนะครับเมื่อวานตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยบวกแรงมากนะครับหุ้นยุโรปเนี่ยบวกแรงกว่าตลาดหุ้นอเมริกาอีกนะฮะ ดัชนี Stoxx 600นะครับบวกไปถึง 4.07% เลยทีเดียวพวกตลาดหุ้นของประเทศเศรษฐกิจชั้นนำอย่างเยอรมันฝรั่งเศสอังกฤษและอิตาลีเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นในระดับ 3-5% กันทั้งหมด นะฮะพวกหุ้นน้ำมันนะครับหุ้นยานยนต์ นะฮะแล้วหุ้นธนาคารปรับตัวเพิ่มขึ้นแรงมากนะครับ มาที่ราคาทองคำนะครับราคาทองคำเมื่อวานนี้ผันผวนนะฮะก่อนที่ตลาดหุ้นสหรัฐจะเปิดทำการเนี่ย ราคาทองคำตัวสปอตนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นไปแบบระดับสูงที่สุดในรอบเกือบ8ปีเลยทีเดียวขึ้นไปประมาณสัก 1,760 เหรียญแต่พอตลาดหุ้นสหรัฐเปิดปุ๊บนะฮะมีข่าวเรื่องแบบการพัฒนาวัคซีนของทางบริษัทโมเดอร์นาที่ออกมาในเชิงบวกเนี่ย มันดูทำให้แบบตลาดหุ้นหรืออะไรต่างๆเนี่ยมีความเสี่ยงที่ลดลงนะครับราคาทองคำเนี่ยลงเลย ลงแบบเร็วมากนะครับแล้วก็มาอยู่ในแดนลบเลยสุดท้ายเนี่ยก็ปิดไปแถวประมาณสัก 1,730 กว่าเหรียญนะครับ ตลาดหุ้นสุดท้ายแล้วนะครับตลาดหุ้นไทยนะฮะเมื่อวานตลาดหุ้นไทยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะฮะแต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากครับ SET Index เนี่ยบวกขึ้นมาประมาณสัก 0.45% บวกประมาณ 5.7 จุด ก็ปัจจัยหลักที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับไม่มี2ประเด็นประเด็นแรกก็คือเป็นปัจจัยในเชิง global นะฮะที่ประธาน Fed ออกมาให้สัมภาษณ์ในเชิงบวกแล้วก็ ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ปรับตัวเพิ่มขึ้นราคาน้ำมันดิบ WTI ก็ฟื้นตัวขึ้นมาเหนือระดับ30เหรียญได้ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับอีกปัจจัยก็คือเรื่องการประกาศตัวเลข GDP ในไตรมาส 1ของไทยนะที่มันหดตัวน้อยกว่าที่ตลาดคาดไว้นะครับด้วยปัจจัยต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันเลยทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นตามตลาดหุ้นในภูมิภาคได้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับโอ้เมื่อวานนี้มีเรื่องเกิดขึ้นเยอะแยะเลยนะฮะเดี๋ยวมาสรุปกันนิดนึงนะครับว่าเมื่อวานมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับประเด็นแรกนะครับประธาน Fed นะครับคุณเจอโรมพาเวลเนี่ย ไปให้สัมภาษณ์ในรายการทีวี 60 Minutes ของช่อง CBS นะครับโดยใจความสำคัญเนี่ยเขาเชื่อว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ย จะกลับมาได้นะครับแล้วก็แข็งแกร่งกว่าเดิมอีกแต่ว่ามี เงื่อนไขที่สำคัญคือต้องมีการพัฒนาวัคซีนออกมาสู่ตลาดแล้วก็เป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ แล้วก็เวลาในการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยก็จะไม่นานอย่างที่กังวลไว้นะครับแล้วก็เศรษฐกิจสหรัฐจะไม่เข้าสู่ภาวะตกต่ำเหมือนในช่วงปี 1930 นะครับ ประเด็นที่2นะฮะบริษัทโมเดอร์นาเนี่ยมีความคืบหน้าในการพัฒนาวัคซีนในระยะที่1โดยนักวิจัยเนี่ยได้พบว่าตัวผู้ที่ได้รับวัคซีนเนี่ยในร่างกายนะครับจะมีแอนติบอดีนะครับในระดับสูงใกล้เคียงกับผู้ที่เคยป่วยเป็นโควิด -19 แล้วหายนะครับอันนี้เป็นข่าวด้านบวกมากๆเลยนะครับอย่างที่คุณเจอโรมพาเวลพูดไว้นะครับเงื่อนไขสำคัญของการ ฟื้นตัวเศรษฐกิจเนี่ยคือต้องมี วัคซีน ที่มีประสิทธิภาพสูงเข้าสู่ตลาดนะครับประเด็นสุดท้ายนะครับ GDP ของไทย ของไตรมาสที่1ปี 2020 หดตัวน้อยกว่าที่ตลาดคาดนะครับโดยติดลบไปเพียง 1.8% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะครับจากที่ตลาดคาดไว้นะครับว่าจะติดลบถึง 4% ไตรมาส 2 ของปี 2020 เนี่ยคงเป็นจุดต่ำสุดของGDP ของไทยนะครับเชื่อว่าครึ่งปีหลังเนี่ยจะฟื้นตัวได้ต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับวันนี้ก็มีเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ